สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ โอภัคจีราร้องไห้โฮ เผยความลับที่ไม่เคยเปิดสมัยคบติ๊กเจษฎาภรณ์ เป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับติ๊กเจษฎาภรณ์เป็นนักแสดงชาวไทยมีผลงานการแสดงและได้รับรางวัลมากมาย ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เขามีผลงานสร้างชื่อในภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ในบทแดงใบเล่ ซึ่งประสบความสำเร็จทั้งด้านรายได้และเสียงวิจารณ์ และยังทำให้ติ๊กได้รับรางวัล Thailand Blockbuster Entertainment Award สาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม นับเป็นภาพยนตร์ที่ปลุกกระแสหนังไทยที่อยู่ในช่วงซบเซาให้กลับมาเป็นการแจ้งเกิดให้กับตัวเขา และหลายคนอาจจะพอทราบมาบ้างว่า ติ๊กเจษฎาภรณ์และโอภัคจีรา ทั้งคู่เคยคบกันเมื่อครั้งที่โอภัคจีราเพิ่งได้ตำแหน่งมิสมอเตอร์โชว์และจากนั้นก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว ส่วนรักครั้งแรกของโอภัคจีราก็คือ พระเอกชื่อดังติ๊กเจษฎาภรณ์ซึ่งว่ากันว่าคู่นี้คบกันมาตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการบันเทิง และต่างเป็นรักแรกของกันและกัน แต่สุดท้ายก็เลิกลาแยกย้ายกันไป และล่าสุดต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆค่ะ เมื่อโอภัคจีราร้องไห้โฮต่อหน้าอดีตคนรัก และเผยความลับที่ไม่เคยเปิดเผยสมัยคบติ๊กเจษฎาภรณ์ผ่านรายการตีท้ายครัว โดยงานนี้ติ๊กเจษฎาภรณ์ได้เผยในรายการที่ไม่เคยเผยว่า ทั้งคู่ต่างเป็นรักแรกเหมือนกัน โดยโอภัคจีราสิ่งที่เราได้เห็นเขาคือความกตัญญูมาก เมื่อก่อนที่บ้านเขาค่อนข้างที่จะลำบาก และเขาไม่ทิ้งครอบครัว ไม่ทิ้งแม่ไม่ทิ้งพ่อไม่ทิ้งน้อง ทำงานหนักเพื่อครอบครัว ผมรู้สึกอันนี้เป็นสิ่งที่สวยงามของเขา สวยทั้งภายในและภายนอก ในขณะที่ทางด้านโอภัคจีราก็ได้เผยถึงติ๊กเจษฎาภรณ์เช่นกัน ขณะที่น้ำตาคลอว่า เชื่อไหมเป็นคนที่สอนเราทุกอย่าง รวมถึงคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย เป็นครูสอนเราขับรถ คือเรายังขับไม่เป็นตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็คอยดูคุณพ่อคุณแม่มีน้ำใจกับเรา ยังคิดถึงตลอดเวลา พูดแล้วจะร้องไห้ โดยเอามือปิดหน้า โดยหากท่านผู้ชมอยากดูเรื่องราวความประทับใจของทั้งคู่นั้น ก็สามารถติดตามรายการตีท้ายครัว โดยทาง อินสตาแกรม รายการตีท้ายครัว ก็ได้ระบุข้อความว่า รักแรกของเจษฎา ก็คือคนนี้ อาทิตย์นี้ห้ามพลาด สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง สาม กด สามสาม แฮชแท็กตีท้ายครัว ติ๊กเจษฎาภรณ์ค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ที News ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ